มามามาช่วยพ่อเลย
ไปสัมภาษณ์คุณพ่อกันคุณพ่อเอารถเข็นไปทำอะไรคะ
ฮะ
คุณพ่อเอารถเข็นไปทำอะไร
เอาไปให้เพิ่นให้ลูกชายพอแล้วเนาะเรียนย้ำแต่สอบว่าสิแล้วมันค่อยห่าวดี ทำเพื่อลูกชายทำเพื่อ
อ๋อ
คลิปวิดีโอทำเพื่อ FC ให้ได้ชมครับผม
อ้วนไม่อ้วนไม่มีของเล่น อ้วนไม่มีของเล่นหลายวันแล้วค่ะนี่พอดีเราเอาดินไว้ปรับพื้นที่บ้านนะคะพอดีมันมีก้อนใหญ่ๆแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ
คือมันทำประโยชน์อะไรไม่ได้นะคะ ก็เลยจะเอาไปให้อ้วน ถมดินให้ซะหน่อยค่ะ
สาวเอ้ยมีความสุขเลยลูก
ไป ช่วยกันดันค่ะช่วยกันดัน
บอกใครเขียนเองก็ได้หรอก
ช่วยกันดัน
เจ็บเนี่ยมันสิแผลอีกยากเขาอีก
ไปแล้วค่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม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 หนึ่งสองสาม
เออเอาดาว
ไปอีก
เอา ดาวมาดึงไหม มาดึงมาดึง ดาวดึง เอาดึงเอาดิ ดึงก่อนก่อนดึงดึง เอา
ช่วยดาวช่วยเพื่อของเล่น
ดึงก่อน ดึง
เออ
เออเออโอ้ยเก่งนะเจ้านะ
ดึงไปลูกดึงไปเพื่อของเล่นอะไรเออดึงไป
ดึง โอ้
ดึงไป
โอ้ย
โอ้ตีข้างพอ
ยืดยืดเอง
ช่วยดีๆอุ้ยตำต่อซะพ่อแม่นนั่นตำต่อหม้อนี่นี่นี่ต่อหม้อ ตำต่อหม้ออวยไหม
เออดึงงัดลง งัดลง งัดลง
งัดอวยไหมที่ละเอาทางพุ่นให้ลูกงัดเอาหมุน หมุน
ดึงดึงดึงเอา ดึงเอา เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอออวยไหมลูกเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่ออวยกัน
เดี๋ยว ญาติประเด็นนั่นน่ะ อ้วนเอ้ย โอ้ โอ้หอบ โอ้ยออก
ออกแม่รถไฟที่ถือหัวดาว
เออ เอาไป อืมได้ป่ะ
มันไก่เห็นบอบอกแล้ว
โอ้เสียงน้องห้องนี้เดี๋ยววันนี้เขา
นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตายเขาว่า
บรรยากาศดีมากครับบรรยากาศ
แม่นกกระปูดบอวุดวุด
ท่านผู้ชมเนี่ยดูสนุกนะครับแต่พ่อดาวครับหอบขึ้นแล้วครับ เอา เอาไป
ดันเข้าไปให้ลูกก่อน เอา เอามือกิ่งเข้าไปให้ลูกก่อนมันไกลลูกกิ่งบ่ทน
โอ้เราแข่งนักแล้ววะ
เอาเอากิ่งเข้าไปให้ลูกก่อน
เอาพี่เกียร์เข้าไป เกียร์ไปเออ
ผมพยายามแล้วครับผมทำไม่ได้มันไกล
เกียร์ไปเกียร์ไป
ช่วยผมหน่อย ระวังนะพ่อระวังขาหลังลูกนะ พ่อระวัง โดน
ดี
พ่อโดนขาหลังพ่อ
ดาว ดาวดิ ออกออกใช่ไหม ออก
โอ้ย
ทับขา
เออ มันจะทับขา
เอ้ยเหยียบไป อยู่ก้อนเดียวก็จะเมื่อยหรอ
เอาเหนื่อยค่ะ บอกลูกเล่นก้อนเดียวไปก่อนนะลูก พ่อเหนื่อยแล้ว พ่อเหนื่อยทำไมครับ ผมไม่เห็นเหนื่อยเลยครับ ผมอยากเล่นเอามาอีกครับพ่อก้อนเดียวมันไม่สนุกครับ มันไม่มีเพื่อน ก้อนเดียวไม่หนุกเลยครับ ขออีกสักก้อนได้ไหมพ่อ ขออีกก้อนหนึ่ง มันไม่ใช่ลูกบอลนะอ้วน ไปทับไม่ได้นะลูก แม่แป้งก็ยืนมองลูกชาย เล่นดินค่ะ ยะ อายะ มวนคัก